สวัสดีครับผมพบกับช่วงข่าวสารอนิเมะนะครับผมข่าวสารวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Danmaji นะครับผมหรือชื่อไทยคือมันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจียนนะครับผม โดยที่ผม เคยดูภาคหนึ่งของเรื่องนี้ไปนะครับแล้วผมก็รู้สึกคิดยังไงไม่รู้ครับผมอยากรู้เกี่ยวกับข่าวเรื่องของภาคสองอะไรอย่างนี้ ค้นไปค้นมานะครับด้วยความที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารอนิเมะเนี่ยมานานแสนนานมากนะครับผม ผมก็ได้รู้ว่ามันมีภาคสองแล้วนะครับผม จนภาคสองมันจบแล้วนะครับจนเขาจะทำการออกฉายภาคสามอยู่แล้วนะครับผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีภาคสองแล้วโดยอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมมีต้นกำเนิดมาจาก light novel แนวแฟนตาซีนะครับผมผลงานของโอโมริฟูจิโนะนะครับผมและวาดประกอบโดยยาสุดะซูซูฮิโตะนะครับผม จัดจำหน่ายภายใต้ตราของ จี เอ Bunko และช่วงที่เขาประกาศถึงภาคสามนะครับผม light novel นะครับผมก็วางจำหน่ายถึงเล่มสิบสามนะครับผมเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันสิบแปดที่ผ่านมานะครับ นี่ผมตกข่าวไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมดูนานจัดจนผมลืมอนิเมะเรื่องนี้ไปแล้วแหละครับตอนที่ผมดูภาคแรกจบใหม่ๆนี่คือผมหวังให้มันมีภาคสองมากเลยนะ จนตอนนี้ปีสองพันยี่สิบแล้วครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูภาคสองนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีภาคสองด้วยนะครับเอาล่ะนะครับผมและกำหนดการต่างๆนะครับผมก็มีดังนี้นะครับผมโดยภาคแรกนะครับออกฉายบนทีวีนะครับผมในปีสองพันสิบห้านะครับผมมีสิบสามตอน อ่าแล้วก็มี โอ วี เอ นะครับผมและภาคสองนะครับผมก็ถูกฉายในช่วงซัมเมอร์ปีสองพันสิบเก้านะครับผมมีสิบสองตอนและก็มี โอ วี เอ ด้วยเช่นกันนะส่วนภาคที่สามนะครับผมผมไปดูข้อมูลมาจากเว็บวิกิอนิเมะนะครับผม โอ เอส ดอท คอม นะครับ เขาได้เขียนเอาไว้ว่ามีกำหนดนะครับผมในช่วงเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบนะซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าข้อมูลมันจริงแท้มากแค่ไหนนะครับผมก็ไปเอามาจากเว็บอีกเว็บหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งดูเหมือนกับว่าผมไปได้ดูสถิติหลายๆเรื่องเนี่ยเขาก็จะเขียนออกประมาณว่ากำหนดการอาจจะมีเลื่อนได้นะครับผมเนื่องจากตอนนี้มีวิกฤตเรื่องโลกนะครับอีกหลายๆเรื่องที่จะมีกำหนดการวางฉายในช่วงนี้เนี่ย ก็ส่วนมากก็จะทำการเลื่อนซะส่วนใหญ่นะครับผมเนื่องจากมีปัญหาเรื่องโควิดนะ และนะครับผมเว็บนี้ก็ยังมีข้อมูลอีกด้วยนะครับผมว่าในอนิเมะภาคสามนะครับผมน่าจะใช้หนังสือในการเอามาทำเป็นอนิเมะนะครับประมาณสามเล่มซึ่งเมื่อตอนต้นที่ผมบอกไปก็คือเขาทำ light novel เนี่ยเสร็จไปสิบสามเล่มแล้วนะครับผมแต่ว่ายังเอา มาทำอนิเมะถึงแค่เล่มที่สิบเอ็ดนะครับผมยังเหลืออีกสองเล่มนะผมคิดว่าเขาน่าอาจจะเอาไปทำ The Movie หรือเปล่าหรือเอาไปทำภาคต่ออีกนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกักไว้ทำอะไรหรือแบบว่า มันเยอะเกินไปหรือเปล่าที่จะยัดเข้าไปอยู่ในภาคเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็มาพูดถึงไอ้สามเล่มที่ว่ากันนี้ก่อนนะครับโดยเล่มเก้านะครับผมมีเนื้อหาเริ่มต้นประมาณว่า อ่าเบลนะครับผมได้ไปเจอกับ dungeon แห่งใหม่ครับผมแล้วก็ได้พบกับวีเน่นะครับผมเด็กสาวมังกรนะครับเบลก็ได้ตัดสินใจจะคุ้มครองเธอนะครับผม เล่มที่สิบนะครับผมก็มีเนื้อหาเริ่มต้นประมาณว่าขณะที่วันของเบลนะครับผมผ่านไปด้วยความกลัดกลุ้มนะครับสงสัยเบลจะเครียดอะไรสักอย่างนะ ก็ดันปรากฏมือสังหารลุกเข้ามาหาวีเน่นะครับผมหลังจากนั้นก็พบ monster ติดอาวุธเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นะครับผมและยังมีคำสั่งปราบปรามจากกิลอีกด้วยนะในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการ spoil หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยได้ดูภาคสองเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่เคยอ่านหนังสือหรืออ่าน light novel เรื่องนี้มาก่อนนะครับผมดูจากอนิเมะล้วนๆนะครับผมไม่รู้ว่าอนิเมะมันตัดส่วนไหนลงไปบ้างนะครับ และส่วนในใจความของเล่มสุดท้ายนะครับผมหรือเล่มที่สิบเอ็ดสำหรับภาคสามที่เขาลือว่าจะเอามาใช้นี่นะครับผม ก็มีใจความว่าเบลนั้นเสียความไว้วางใจจากผู้คนนะครับผมซึ่งเป็นเครื่องตอบแทนที่ช่วยเหลือวีเน่จนต้องเจ็บปวดและทรมานท่ามกลางเจตนาร้ายกับความผิดหวังนะครับ และนี่ก็คือสามเล่มนะครับผมที่เขาคิดว่าน่าจะเอามาทำเป็นภาคสามนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเราก็คงจะต้องติดตามกันดูต่อไปผมอาจจะไปดูภาคสองมานะครับผมอาจจะเอามา spoil หรืออาจจะเอามาเล่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนื้อหาย่อๆกับแนะนำอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็คลิปนี้ มีเพียงแค่นี้ครับผมผมแค่อยากจะมาแชร์ให้รู้ว่ามันมีภาคสามนะครับบางคนอาจจะรู้แหละครับ ผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันมีภาคสองมารู้อีกทีก็คือตอนมันวางแผนสร้างภาคสามแล้วผมก็ตกใจนะครับว่า อืมมันมีภาคสามแล้วภาคสองมันหายไปไหนก็จะมาค้นดูอ๋อมันมีภาคสองแล้วนะครับ ก็ส่วนใครที่ไม่รู้นะเหมือนผมนะก็รู้พร้อมผมเนี่ยแหละครับผมส่วนคนที่รู้อยู่แล้วก็พิมพ์ห้าห้าห้านะครับสมน้ำหน้าไว้ได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe นะครับผมใครที่กดแชร์ได้กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ